นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ธะนะกาโมละเพธะนัง อัตถิกาเย กายะญายะ เทวานัง ปิยะตัง สุตตะวา อิติปิโสภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อะหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ธะนะกาโมละเพธะนัง อัตถิกาเย กายะญายะ เทวานัง ปิยะตัง สุตตะวา อิติปิโสภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อะหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ธะนะกาโมละเพธะนัง อัตถิกาเย กายะญายะ เทวานัง ปิยะตัง สุตตะวา อิติปิโสภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อะหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสะ พุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ธะนะกาโมละเพธะนัง อัตถิกาเย กายะญายะ เทวานัง ปิยะตัง สุตตะวา อิติปิโสภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อะหังสุคะโต นะโม พุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ธะนะกาโมละเพธะนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานัง ปิยะตัง สุตตะวา อิติปิโส ภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อะหังสุคะโต นะโม พุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ธะนะกาโมละเพธะนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานัง ปิยะตัง สุตตะวา อิติปิโส ภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อะหังสุคะโต นะโม พุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ธะนะกาโมละเพธะนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานัง ปิยะตัง สุตตะวา อิติปิโส ภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อะหังสุคะโต นะโม พุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ธะนะกาโมละเพธะนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานัง ปิยะตัง สุตตะวา อิติปิโส ภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อะหังสุคะโต นะโม พุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโม พุทธายะ ปุตตะกาโม ละเภปุตตัง ธะนะกาโมละเพธะนัง อัตถิกาเย กายะญายะ เทวานัง ปิยะตัง สุตตะวา อิติปิโส ภะคะวา ยมมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มรณังสุขัง อะหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกา ยักขะพันตา ภัทภูริโต เวสสะพุสะ พุทธัง อะระหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ